ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู่เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหมจะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีเธอรีบโทรมาให้ดี ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดตะกิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเสียงเดินเจอตัวแม่เต็มเต็มมา
เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลุกมา ถูกคนสวยมาโยนความหวังให้อยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอย่าโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู่ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
โสดมาก
จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีแค่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเลยที่จะรีบโทรมาให้ที ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยว่าโสดจะกิ๊กเป็นร้อยจะกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยซึ่งได้เจอตัวแม่เต็มเต็ม มีโปรโมชั่นดีๆความโสดแบบนี้ไม่มีมาบ่อยๆไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล WhatsApp ได้หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยบอกเลยนะจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีน้อยรีบมาเลยนะคะผัวรอค่ะ
ประมือพร้อมกันมาเฮ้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 
ช่วยกันมา
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อย
อีนี่จะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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  ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสด
กิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยนี่จะ200
โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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  โอ้ยเซ็งเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
อะไรกันมันจะ
ซานิปอพัชชาโอ้โห
สดกระปริบกระปรอยนะคะ
น้องๆนี่เต้นกันสนั่นเลย
เต้นเก่งมากเลยสอนยายสักท่าได้ไหมคะ อันนี้เขาเรียกท่าอะไรคะ
เหมือนหมาโดนรถพ่วงแล้วลากขาออก
โอ้โห กองหลุดให้ยายกองหลุดกองหลุด
ไม่ไหวมั้งครับ
โอ้ย
ยายฟาดหางนะ
ใช่ก็ฟาดหางไม่ใช่จระเข้ก็แก่แล้วนะมันก็ต้องเตรียมตัวบ้างนะยาย ปล่อยเด็กๆก็นี่ ซานิเป็นไงโอ้ไม่ค่อยได้เห็นผู้หญิงเต้นท่าแบบเท่าไหร่นะ
เต้นยากเหมือนกันนะคะฝึกอยู่นานเลยแบบดึงดาวเขาเรียกดึงดาวอะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยโสด
ดูอีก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 
โอ้ปวดมากเลยไม่ค่อยได้
ไม่ได้
ฝึกอยู่นานนะคะ
ฝึกอยู่นาน
น่าสงสารมากเลยนะครับ
ค่ะ
ดูไม่ค่อยคล่องเลย
ใช่กว่าจะได้แค่นี้ล่อไปประมาณ 20 วินาที แม่
เหลือออกมาจากจิตวิญญาณ
คนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะครับขอบคุณมากครับคุณปอ กับพระชานะครับซานิยังอยู่นะฮะ ขอบคุณมาก
ให้ซานิจับรางวัล
มากครับสนุกสนานมากเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เพราะรางวัลต่อไปนี้เป็นรางวัลของใครครับยังเหลืออีกอุ่นนี่โปรโมทของตุ๊กตาตัวนั้นที่ตึง
ตัวใหญ่นั่นเป็นของพี่เบิร์ต